สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องค่ะ <laughs> อยู่กับช่องนาโนลำเพลินโชว์ Official นะคะ มื้อนี้แปลกตาอีกแล้วนะคะ น้องนาโน อยู่ที่ นานะคะมื้อนี้ออกมานา หาพ่อนะคะ เพราะว่าเลาโทรมาบอกว่า พ่อไปเก็บเห็ดได้หลายหลายว่าซั้นว่า โอ้ยอยากไปเก็บเห็ดเด้พี่น้องค่ะ แต่ว่ามื้อนี้มีซ้อมรำ สิวงก็สิเปิดแล้วนะคะ เห็ดก็อยากไปเก็บ นี่นะคะ จ๊ะเอ๋ บรรยากาศท้องไร่ท้องนานะคะ นาพ่อกับแม่ แต่กี้เพิ่นปลูก บัวเดะค่ะ ปลูกบัวดอกบัวสีขาวนั่นไหมคะ ปลูกบัวขาย เดี๋ยวนี้มันกลายพันธุ์ <laughs> ดอกก็บ่เกิดนะคะ มีแต่ใบกับ มันเป็นบัวหมากไหมคะ มันกลายเป็นหมาก มันเอาไหว้พระบ่ได้ นาอาจสิรกจักหน่อย มีแต่ผู้เฒ่าอยู่นะคะ ไสน้อคือว่าได้เห็ดอยู่ไสน้อ นี่ค่ะป่าเห็ดอยู่ทางพู้นเด้อค่ะ แต่กี้นาโนก็ไปเก็บได้อยู่ หลังหลังมาบ่ค่อยได้ไป จ๊ะเอ๋ เป็นสวนนาพ่อกับแม่นะคะ เลาเลี้ยงวัว จ๊ะเอ๋ คือว่าได้เห็ด อยู่ไสเห็ด หอยอยู่พู้นพะนะ อ๋อเลาเอาวัวเข้าไปล่ามนะคะ เห็ดน้อยพะนะ ไปบ่ทันเขาพะนะพี่น้อง คนหลายค่ะ คนอั่น ไทบ้านเพิ่นได้ยินว่าเห็ดออก ก็พากันอั่น แตกเข้าดอนเข้าป่าไปนะคะ แต่ว่าเลาห้อยไว้ไส เมียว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  เมียวมานี่สิไหน เห็ดอยู่ไสเห็ด อ๋อย่างกายตาเห็ด ลุ้นบ่พี่น้อง โอ้ บ่แม่น แม่นบ่ บ่แม่น <laughs> อ๋อ นี่ เดี๋ยวเราต้องเอามาเท ใส่กระด้ง เดี๋ยวหากระด้งก่อนพี่น้องคะ เห็ดปวกน้อย เอ้า กระด้งคือบ่มี เดี๋ยวนะครับพี่น้องค่ะ เดี๋ยวหากระด้งแป๊บหนึ่งนะคะ มาแล้วค่ะพี่น้องคะ <laughs> เมื่อกี้ไปหากระด้งบ่เห็นนะคะ ก็เลย ได้เอาใบตองกล้วยนะคะ มาห่อง อืม เห็ดน้อย เห็ดปวกน้อยนะคะ คือสิไปง่ายเอาในดินเนาะนี่เนาะ <laughs> กำลังพอแกงแซ่บๆนี่แหละค่ะพี่น้อง คุณพ่อเราไปได้มา ทางนี้ เห็ดปวกออกบ่คืน ทางอื่นนะคะ อย่างเช่น อั่น บ้านน้องเอก อั่น นาโนไปเก็บช่วงใดนี่เนาะ ช่วงเขาปิด ช่วงปิดวงช่วงเดือนพฤษภานี่นะคะ บ้านเอกชลวรินทร์ไหมคะ ที่ไปเก็บกับมิวกับน้องเอก ประมาณพฤษภา แต่ถ้าเกิดแถวบ้านนาโนอะค่ะ มันจะออกประมาณช่วงนี้ค่ะ ช่วง อั่น กันยา ตุลาไปจั่งซี้ค่ะ แต่ก็ถือออกประมาณกันยาค่ะ อันนี้ อันนี้ถือว่าออกช้าเดะค่ะ ออกมาค่อนข้างช้านะคะ ถ้าแม่นบ่อั่น คาซ้อมรำสิไปเก็บอยู่ค่ะ มื้อคืนนั้น บ่แม่นมื้อคืน มื้อเช้าพ่อเลาก็ไปเก็บมายกหนึ่งแล้วนะคะ มื้อเช้านี้ขุดไปแล้วรอบหนึ่ง ได้หลายกว่านี้อยู่เดะค่ะ เพราะว่าดอกมันใหญ่ อันนี้มันดอกน้อย เดี๋ยวสิเรียงดีดีให้เบิ่ง ดีดอกมันน้อย คือสิไป อันนี้เอาเนาะ คือสิไปหาขุดเอาเนาะ <laughs> คันแม่นนาโน หนูสิจ่งให้มันใหญ่กว่านี้จักหน่อย ให้มันใหญ่แบบว่า ดอกให้มันงามกว่านี้จั่งซี้นะคะ คือมันตั้งเป็นจั่งซี้ซื่อซื่อ คันแม่นใหญ่คือสิได้หลายค่ะ คือสิเต็มตะกร้า อันนี้น้อยเบิ่งขนาดเบิ่ง มันใหญ่แต่ขามันนะคะ ตุปุติปิตั้งแต่ขา นี่ คันแม่นนาโนสิเก็บ มาเก็บประมาณนี้ค่ะ อั่น ดอกประมาณนี้พอดี นี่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  นาโนสิมาเก็บประมาณนี้ค่ะ บ่ บ่ตูมเกินไป บ่อันนี้เกินไป ส่ำนี้ก็พอดี ส่ำนี้ก็พอเก็บม่วนม่วนเลยค่ะ อือ คือว่าล่ะ คันเราบ่เอามาผู้อื่นก็เอาคือเก่า คนหาเห็ดหลายกว่าเห็ด ถ้าเบิ่งจักหน่อยบ่ายบ่ายแม่เลาก็สิป่วนไปอีก มันบ่ไกลเดะค่ะ มันอยู่หัวนาทางพู้น เป็นดอนประมาณสี่ร้อยไร่ เป็นดอนแบบเป็นป่าไม้ชุมชน โอ้ ไก่ก็ตีกันเพราะไก่ <laughs> จักแนวใดพี่น้องคะ มื้อนี้สิไปซ้อมรำคือเก่าค่ะ ช่วงบ่ายนัด อั่น กันช่วงบ่ายค่ะ ซ้อมรำเรื่องแล้วก็เต้ย มื้อวานนี้พากันเต้ยลองเบิ่งก็รู้สึกว่า โอเคอยู่ค่ะ ก่อนเต้ย ก็มีแอบ โดดจังหวะมาจังหวะหนึ่งอยู่ก็ ก็เอ๊ะอยู่ อ๋อ เดี๋ยวค่อยคุยกันอีกทีหนึ่ง ค่อยปรับอีกทีหนึ่งว่าสิ สิเอาแบบใดนะคะ พอเปิดเพลงแรกขึ้นมาแล้วปุ๊บ เพลงที่สอง อ้าว มันก็เป็นโยนลงสินะคะ ก็อ๋อ ถ้ามันไม่น่าเกลียดก็ ก็ปล่อยผ่านได้อยู่ แต่ว่าเดี๋ยวดูก่อน คุยกับทีมงานเบิ่งก่อนว่า มันรู้สึกแปลกๆบ่ ย้านแบบ ย้าน หยังเกาะ ย้านแบบว่า อยู่หน้าร้านแล้วเต้นเต้นกันอยู่จั่งซี้ ย้านแบบว่า ฉุดอารมณ์ลงจั่งซี้นะคะ บ่อยากให้แฟนหมอลำ หมู่แบบกำลังเมากำลังได้ฟีลจั่งซี้ค่ะ แบบ ฉุดอารมณ์ลง ก็ได้หลายอยู่เดะค่ะเนี่ย ถ้าพูดถึง อันนี้นะ ถ้ามัน ถ้ามันดอกใหญ่ ถ้ามันดอกใหญ่นะก็สิได้หลายอยู่ นาโนว่า นี่แหละค่ะเห็ดนะคะ พอดีว่า คุณพ่อเลาไปเก็บมานะคะ แต่โดนเลาโทรไปซอลูกว่า อั่น พ่อได้เห็ด เห็ดออกแล้วเดะว่าซั้นว่า ปกติสิไปนำกัน สิมักไปเก็บเห็ดนำพ่อกับแม่จั่งซี้นะคะ มักเพราะว่าเป็นคนมักหาเห็ด แล้วก็ถ้า มักกินแกงเห็ดค่ะ แล้วก็ต้องแกงกินเองพร้อม มักแบบขนผักขนหยังใส่หลายหลายจั่งซี้เนาะค่ะเนาะ แม่นค่ะ มื้อนี้กินข้าวแล้ว แกง แกงเห็ดแล้วพู้นล่ะค่ะ จั่งสิออกไปซ้อมรำนำหมู่ บ่แม่นสิได้หลายกว่านี้ว่าสิบ่ไปฝากซ้อนำจักหน่อยนะคะ มันดอกน้อยซื่อซื่อนะคะ โอ้ เสียดายเดะ ถ้าแม่นได้นี่สิแกงไปฝากซ้อ ซ้อเลามักกินแกงเห็ดปวกเดะค่ะ มื้อนั้นกลับมาจากบ้านน้องเอก เลาก็ทักมาถามว่า อั่น มีเห็ดบ่ อยากกินแกงเห็ด โอเคครับพี่น้องค่ะ เดี๋ยวคลิปนี้ ฝากไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจั่งใดแล้ว นาโนสิมาอัปเดต เรื่องราวต่างๆนะคะ หมอลำสาวบ้านนานะคะ น้องนาโน ให้ฟังอีกรอบหนึ่งนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีจ้า